นี่ ก็ พาท่านผู้ชมเข้าไป เข้ามานะครับโหประวัติมากมายที่แกเล่านะครับเป็นอะไรที่ทึ่งนะครับแต่ต้องมาคุยมาฟังกับแกเองนะครับ นะก็แกมาปั้นด้วยฝีมือครับ คือไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีใครช่วยนะเป็นเงินของแกเป็นเงินของแกเป็น เป็นเงินของแกเป็นแกออกมานะครับ ที่พี่ก็ทำคนเดียวนะ ทำคนเดียวนะไม่ได้ทำไม่ได้ทำหลายหลายหลายคนไม่ได้ทำนะครับแต่ทำคนเดียวเนาะ
หลายคน
นะครับ อันนี้เป็น
ยกครู
อันนี้เป็นเป็นเป็นเขา พี่ปั้นเนี่ยปั้นตรงจุดเนี้ยเรียกว่าไงครับ
ตัวนี้จะเป็นอาสมก็ไม่เป็นต่างๆนานาแล้วก็เป็นสำนักเราสักปุ๊บเหมือนสถานที่เรียกอะไรใครจะเข้ามากราบสักการะได้
อ๋อใครมา
อืม จะสักแล้วสักก็แล้วแต่เรื่องเขาเข้ามาธรรมดากราบสักการะได้
อืม
อืมเป็นเหมือนแมนแลนด์มาร์ค
อ๋อ
เออเราสามารถเปิดใจเรากว้างเปิดได้
ครับ
เพราะงั้นผมขอสักการะก่อนครับ
เราไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ขนาดนั้น
จุดธูปกี่ดอก
ครับ
อืมในเมื่อมันมาอย่างนี้แล้วธรรมดาเขากลับ
ครับ
เราก็เราก็สร้างไว้ใคร
สร้างไว้ธรรมดา
ใครผ่านมาผ่านไปใครชอบใส่
จุด
เราก็
สักการะ
กี่ดอกกี่ดอก
ทำ
ปรามหมอ
อืม
เราอยู่ไงก็ถึงเวลาไปหาปฏิบัติของเรา
ครับ
ช่วงนี้เราทำก็ทำไป
มาแล้วต้องจุด
ครับผม
อืม
ไหว้สักการะ
อืม
กับสักการะมาดอนบอนพราม
ก็สวยงามทีเดียว
เดี๋ยวว่ามามาไม่ถึงที่เขา
มาไม่ถึง
นี่ขนาดแต่ศาลศาลปูตาเนี่ยท่านยังปั้นเป็นเป็นดินนะครับ เดี๋ยวจะมาดู อันนี้ก็เป็น
การแก้ การพูดจาเปล่งออกมาบางทีมันก็เป็นการมุสาวาทะเยะลวงโลกเพื่อให้เกิดลาภสักการะ
อืม ใช่
อืม
คุยยกให้ตัวเองดูดี
ครับ
ไปงั้นเราต้องดู
อืม
ดูนู่นดูนี่ต่างๆนานาดูห้องน้ำดูหน้าบ้านเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเขามีอะไรบ้างต่างๆนานามันจะฟ้องมันเองว่าคนนั้นเป็นคนนิสัยแบบไหน
อืม อืม
อื
ครับ
เออ
ม
โอ้ สุดยอดนะครับวันนี้ได้พบกับพี่
อาคติ
คุณอาจารย์อัคเดช
อาจารย์อาจารย์นักเรียนเราต้องเรียกเขาเป็นอาจารย์นะ
นะ อาจารย์ต้องเรียกอาจารย์นะตอนแรก
อืม
จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไร
เรียกเข้ามาเรียกพี่แล้วตอนนี้เรียกอาจารย์นะนะ
เราไม่เคย
ก็เราไม่รู้นะครับเพราะเรายังไม่ไม่รู้
เออ
ไปยึดติดทำไมถือตัวถือตนไม่มี
ชื่อ
อ่า
ประโยชน์อืม
ก็เป็นเป็นบุคคลเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่
หลวงปู่สวงก็เรียกไงบางคนเรียกหลวงปู่บางคนก็เรียกปู่บางคนก็เรียกตะบะบางคนก็เรียกตะเคลง
เรียบเรียบ อืม
อืม
แกยังไม่มีสรรพนามเลยหลวงปู่แกยังไม่เรียกเลยแกเฮาตะเคลงบางคนเรียกคนบ้านี่ชบูดใจอยู่
อืม อืม
เออแกยังไม่สนใจเลย
ก็ นั่นแหละเมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนนี่ใครเห็น
เออ ทุกวันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นิชกูดแล้วทุกวันนี้เป็นผู้วิเศษแห่งภูตะแบงเขาว่างาน
นะ แต่แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาเรียกหลวงปู่อะไรนะ
อืม
เขาเรียกคนบ้าใช่ไหม
คนบ้าลุตะเคลง
เออพอหลังจากหลวงปู่ละสังขารบอกว่าเทวดา
ยา เทวดาเดินดิน แหม
<laughs> เนาะ แต่เราก็ยังศรัทธาท่านเราก็ไม่ไม่ต้องอ่า
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราดูแนวทางคนเรา ถ้าเราไม่ทิฏฐิทุกสิ่งทุกอย่างใจเปิดแต่ละคนจะมีดีไม่เหมือนกันเรามองคนนี้บางคนเขามองว่าเป็นบ้าแต่เรามองไม่ใช่แกบ้า
ดูนะ อืม ครับ
อืม
ก็
เรียกบอกว่าแกมีดีมีศีลมีธรรมในปฏิบัติพอสุดท้ายเราปฏิบัติปุ๊บเราจะรู้รู้ด้วยยังไงมันจะเห็นอะไรแปลกๆเองของแบบนี้เราทำมาเนี่ยสวดมนต์ปีแรกมันจะเป็นยังไง
อืม อืม
ปีสองเป็นยังไงมันเริ่มแปลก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 
ครับ
พอแปลกมาปุ๊บอ๋อมันเห็นอะไรแปลกๆแต่เขาวันนี้คุยไปเขาไม่เชื่อหรอกเขาเรียก
อืม
บางทีไอ้พวกฝันอะไรพวกหลอนต่างๆนะ
ครับ
ว่าไปนั่น
อันนี้ก็วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยือนอาจารย์อัครเดชนะครับ ก็เป็นเคส
เป็นบุญเป็นบุญของเราจริง
เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวได้มาอีกแน่
โอ้ต้องตมือเซียนเซียนทมกล่าว
เดี๋ยว เดี๋ยวได้มาอีกแน่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอ
เซียนใหญ่นอก
เสียใจ
ดูขอดูเนี่ยชื่นชอบมาก
เดี๋ยวผมมาบูชาท่านเดี๋ยวผมพาท่านบูชาแน่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบูชาแน่นะครับกุมารเนี่ยนะครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวแอดมาบูชาแน่ครับ
เออยังไงก็บูชาแน่เลย
สิ่งของที่อยู่นี้เดี๋ยวขอไปหา นี่นะครับ ชื่นชอบมากครับกับอาจารย์อัครเดชนะครับ วันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชม อันนี้ก็ทำเป็นแบบประมาณถ้ำเข้ามาในสำนักของท่านเป็นสำนัก
ผาสุกีเพชรผาสุกเนาะ
หาสุขหาสุข
ผาสุกอืม
เออนี่ก็มุย แกเจ้าตามิง พี่ดาวนี่มามือนางเถอะไปไหมเนี่ย
เองถือตีดมา
มือเถอะไป
ดังเลยแต่คนจะคิดไม่มีประโยชน์
อืม
อืม
เอาตัวเราอ่ะการกระทำของเราทำวันนี้
อืม
คือง่ายๆท่านบอกว่า
ลูกศิษย์มาหาเราเนี่ยเราให้อะไรเขา
อืม
เราแนะนำอะไรเขาไปเขามาแบบไหนเขามาแบบมีปัญญาหรือไม่มีปัญญาเขามาทุกข์ยากหรือเราจะซ้ำเติมเขาอีก
อืม อื
อืม
อืม
ม
บางทีเรามาลงเสน่ห์เข้ามาปุ๊บดันไปลวนลามเขาอีกยิ่งไปกันใหญ่เพิ่มความ
อืม
อืม
ทุกข์ให้เขาอีก
อืม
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 ที่ตรงนี้อ๋อเราต้องดู
แล้ว อาจารย์อาจารย์อัครเดชเนี่ย สักยันต์แล้วก็ทำอะไรบ้างครับ
พวกสักยันต์พวกลงทองลง
ลงนะ
นะอืมไปงั้น
อืมลงนะด้วย
ยามว่างใครมาเราก็สัก ไม่
อืม
อืม
มาแล้วก็ปั้นพระปั้นอะไรไป
อืม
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 ปั้นหลวงปู่เนี่ยให้เขาบูชา
แล้วการ
องค์นี้ก็อยู่ที่นี่องค์ใหญ่เนี่ยหมื่นแปด จอกกลุ่มอีเนี่ยไปเดิมกินเบอร์เนี่ยจอกจอกกลุ่มอี
อืม อันนี้อันนี้องค์นี้หมื่นแปด
นี่องค์องค์ที่ที่ใส่จีวรนี่นะ
อืมเอานี่นี่เป็นพิมพ์ที่สองพิมพ์แรกจะเป็นเหมือนองค์ใหญ่
องค์นี้อยู่ที่บูชาอยู่ที่หมื่นแปด
อืมนะครับ
น่าสน
ก็เป็นแบบทำคล้ายๆถ้ำ
ก็ขายบ้างคุยก็ได้ขายบ้างถวายวัดบ้างต่างๆนานา
อืม
ไปงาน อืม
ส่วนมากนี่ที่ทำถวายวัดแถวไหนบ้างช่วงนี้
วัดก็ไซโอก็มีไซโอ ไอ้วัดบ้านสนวน
อืม
สนวนไหนสนวนตะกุ
สนวน ปืนเลี้ยวเลยอะ
เออสนวนตะกุเนี่ย
สนวนปืนตะปูเนี่ยแหละแล้วก็สันติละสังขารวัดหลักวอ
เออ แล้วก็
หลักวอแล้วไปที่บุรีรัมย์องค์หนึ่ง แล้วก็มาอยู่ไอ้ ตรงนี้องค์หนึ่งเนี่ยที่ถวายนะ
อืม คือรูปปั้นนี้ไปอยู่ที่
ตรงไอ้สำนักสงฆ์เนี่ย
ไออะไรนะ
หนองบัวน้อยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยองค์ยืนที่เป็นนักโลกเสียนน่ะหลวงปู่สวงองค์ยืน
ครับ
อืม
ไม่ถ้าองค์องค์องค์เนี้ยองค์องค์ที่ผมเห็นอยู่เนี่ยองค์องค์ท่านปู่ปู่สวงที่ผมเห็นอยู่เนี่ยก็คือมีอยู่ที่ประดิษฐานอยู่ที่
ถ้าเป็นองค์หลวงปู่เนี่ยเขาเช่าไปเยอะแล้ว
อ่า
เขายงเขาใหญ่เชียงใหม่
อ๋อ
ไปหลายที่
อ๋อไปหลายที่
เรานับไม่หมดเยอะ
พี่ทำมาเยอะไหม
องค์นี้ทำไปเรื่อยๆองค์เนี้ย
ทำไปเรื่อย
อืมแต่ล็อตหนึ่งถ้าเราถ้าเรามีทุนเยอะเราจะทำสี่ห้าองค์ที่ทำให้เลยเพราะไว้ปุ๊บประมาณปีหนึ่งพิมพ์มันจะเสีย
อืม
พิมพ์ใหม่ตัว ยางซิลิโคนอ่ะมันจะเสียเสียทรง
ครับ
ต้องหาทุนทำให้เยอะเลยที่สุดเลย
อืม
ถ้าได้สิบองค์ก็ได้แค่สิบองค์นั่นอ่ะอีปีต่อไปมันจะเริ่มบิดเบี้ยวแล้วมันจะเสียของ
ครับ อ๋อ
เออ แต่ถ้ายี่สิบองค์เรารอทีเดียวยี่สิบองค์ได้ยี่สิบองค์เลยไม่เป็นไร
ครับ
อืมถ้าไว้อีกปีหนึ่งจบเลยจะเสียของเลยไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่นี่ก็คือ อ่าการมาสักยันต์แต่ละครั้งเนี่ยใช้ค่าครูเท่าไหร่
ค่าครูก็ มีแต่ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทสองเก้าเก้าสามเก้าเก้าเหล้าขวดบุหรี่ซอง
อืมเหล้าขวดบุหรี่ซอง
อืม
เหล้าสี่สิบหรือเหล้าอะไรครับ
เหล้าสี่สิบเรานี่ขวดเล็กบุหรี่ซองหนึ่ง
อ๋อ บุหรี่ซองหนึ่ง
อันนี้คือการยกครูครั้งแรก
ยกครู ครั้งแรก
มีเงินไม่มีเงินอย่างน้อยก็ติดไว้ได้ก็แล้วแต่ความจิตศรัทธาบางคนก็ติดปากเปล่าอืม
อืม
ไม่มีสัจจะบางคนก็ ขอแค่อย่างน้อยสักกี่ครั้งให้ได้ขวดหนึ่งก็ยังดีกับบุหรี่ซองหนึ่งเราไม่ได้อยากได้เราไม่ได้คนกินเหล้าแต่อย่างน้อยคือยกครู
ครับ อืม อืม
เหล้านี่บางทีก็อนุเคราะห์พวก แขกผ่านมาผ่านไปให้เขากินไปมีประโยชน์
ครับ อืม
บางทีเขาใช้งานเขาใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์เหล้า
อืม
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 อันนี้แม่ใหญ่พ่อใหญ่เกี่ยวกับเสน่ห์เมตตา
ไม่ยัง เสน่ห์ มุนยินต้องเกิดอันตามติสนธิเนี่ยต้องผ่านเนี่ยแบบนี้ไหมเนี่ย
อืม
ตุงเชื้อมายอดนี่เนี่ยสามสารเนี่ยกลายเป็นสุทธิจุติโมกจิมนึ
อ๋อก็คือ
อืมคือจึงเกิดบุเจียตะเกียบจมมัวในสายแห่งครู
เวลาถ้าถ้า เวลาบูชาก็ต้องบูชาสองสองสององค์
กันกู้กี้แล้วแต่ละกี่ชอบ
เป็นเป็นเป็นคู่
มุ้ยแต่บ้าแล้วกี่ชอบ
อันนั้นเป็นอะไรเป็น
อืม
พ่อเป๋อแม่เป๋อพ่อใหญ่แม่ใหญ
พ่อปือแม่ปือพ่อใหญ่แม่ใหญ่อันนี้เกี่ยวกับ
่ อืมจัดอย่าโจรโมเจยิงเลยเธอเจยิงทำเธอพงครูเสน่ห์โจรโมเจ
มา
อันนี้อันนี้อะไรครับ
อืม
ในพงกุมารกโลกพงส่วนมากพงแยกพงเจนกี่ชอบ
แล้วแบบแบบนี้แบบนี้เขาเรียกอะไรล่ะพี่
อืมพงสารเมืองโลก อันนี้พง มันจะมามวลสารพรายพานิโมปีมวลสารพงตะเกรงดอกขโมยจะแดดยืงเนี่ยบะ ยืงนันตโรมันมีตำนานมานะ
มวลสารเอามาจากตะแกรง
นี่นี่ ตะเกรงดอกขโมยตะเกรง
ตะแกรงตะแกรงตะแกรง
บะ
ตะแกรงตามไอ้
ที่รองเผาผีอ่ะ
เมรุที่รองที่รองเผาเนาะที่
อย่าบะ
อันนี้บูชาองค์อะไรครับคุณ
รองเผาผี
นะอันนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อันไหนอ่ะ
อืมทุกพงเกียนบ้านไปเพื่อน
กุมารกุมารกุมารนะครับเดี๋ยวชอบกุมารมาก
พงเกียนชอบ ยิงเธอตู้เจ้าอย่าใครบ้านสตาร์โมสตางเรีย
ส่วนมากก็มาจากประเทศจีนเหรอพี่
ถึงพวกละเด้อโมตั้งเรือค่อยเป็นค่อยไป
อันนี้เขาเรียกกุมารอะไรครับ
มันพกทรัพย์
อันนี้กุมารพกทรัพย์ เป็นที่ อ่าสำนักโอ้มีอันนี้มีอุดอะไรครับ
เนี่ยพงอันนี้ทางสายพง พรายพวกนี้ตัวพราย
อ๋อสายพราย
อืมเบอร์สายเตี้ยตัวนี้
อืมนะครับ
เนี่ยก็เรียกสายเป็นเตี้ยแล้วคงแต่คน
เนี่ยนะครับ
น่าชื่นชมเลย
นี้ตัวผมเกิดตรง
หน้านาอย่างนา
ท่านทำ
องยืนอ่ะ
องค์ยืนองค์
องค์ยืนครับ
มันทอออนกี่เซย
ยืน องค์ยืนองค์ยืน
องค์ครูยืนอยู่ไหนกี่เซยกี่ตาสดิ
นั่นแหละผมผม อืม
แต่พอดีเธอตัวสนายดอกประเมกันปุ๊บก็ทักเธอที่อ่อง
อืมทำให้ทำอีก
อีกองค์หนึ่งดอกมาองที่อีเปลี่ยน
ทำ ทำอีกก็เปลี่ยน
อย่าอย่าเปลี่ยนแนวเลย
อืม
ยังมือแจงใส่เด้งโอ้ยต้องกันเจ้
ครับ อืม
อืมต้องแจงแนวเจ้มาตีใส่เด้งเลยแต่ยังบัตรสนใจเอ้ยออมหล่อระบาดโมพิจัดยังอย่าออกขนมจัดติวดากี่มุตเนียตรอเขาไม่ได้บอกโอ้โหพระสิวไว้ต่างๆไม่ใช่เงินไปซื้อเอามันไม่มีประโยชน์
ครับ อืม ครับ อื
ครับอันนี้เป็น
ม
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มา
ต้องระบาดให้เธอไปจัดอยู่ถ่ายรูปเปลี่ยนมือปั้นครั้งแรกยังติปั้น
เพราะว่าเพราะว่าพี่นี่ ท่านก็เก่งทางด้านตกแต่งภายในอยู่แล้ว
เรารู้แค่เรื่องตัวเลข
ทำเกี่ยวกับ อ่า
ขยายยังไงบวกลบคูณหารยังไงเอาตัวนั้นมาสเกลพระออก เออเข้าใจไหมมันก็เป็นในทดย่อขยาย
อ๋อ ครับ
พื้นฐานของผู้รับเหมาพวกช่างมันต้องทำเป็นถ้าช่างคุณเหมาจริงอ่ะยังต้องมีประสบการณ์นี่
อ๋อ อืม ใช่ใช่
ของเท่านี้ ขยายเท่าไหร่ต่างๆนะปุ๊บ
อืม อืม
ยิงก็ขยายยิงแค่โยหุ่นหมดนะนะ
ก็ ประสบการณ์พี่ก็คือมาจากผู้รับเหมานั่นแหละแต่ก็คือมันไม่ได้
ก็แค่งานไม้มันไม่เกี่ยวพวกนี้
อ่ามันไม่เกี่ยวกับงานนี้แต่
ปูนเรายังไม่ทำเลยทำไม่เป็นทำปุ๊บมันงานหนักไม่เอา
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้ทำเฟอร์นิเจอร์
อืม
เราทำเฟอร์นิเจอร์
อ๋อทำเฟอร์นิเจอร์ไม้
อืมมันก็ดูดินู่นแปลงเป็นเชือกกี่
ให้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับงานนี่แหละเนี่ย
งานไม้
งานไม้ของพี่แก
งานปูนไม่เกี่ยวเลยจะแปลงมาปุ๊บก็นี่
เนี่ย เนี่ยงานตู้แบบเนี้ยพี่แกทำ
อ๋อ
เนี่ยตู้ตู้แบบเนี้ย
เราแปลงสภาวะมาจากตู้มาเป็นเนี่ยงานถ้ำ
แกทำอืม
แต่ทุนเยอะเราทำใหญ่กว่านี้อีก
เป็นถ้ำนะครับ
อ่าเป็นถ้ำ
เป็นถ้ำ
นี่ถ้าใส่เอฟเฟกต์เนาะ
สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้ก็
มาได้
ได้เดินทางมาที่
หาหลวงพี่ว่าหลวงพี่คุณพี่
พี่พี่ชื่ออะไรนะท่านอาจารย์ชื่ออะไรนะ
อาจารย์อัคเดชมุนีดาบท
อาจารย์
อัคเดช
อัคเดชอาจารย์นักอัคเดช
อืม อัคเดช
มุนี
มุนีดาบท
มุนีดาบท
อืม
อ๋ออัคเดชมุนีดาบทนะครับอาจารย์
มุนีดาบทคืออันนี้ ฤาษีเราเชิดชูครู
อืม
อืม ไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรทั้งสิ้นแต่อาศัยบารมีครูเราสร้างบารมีไป
สร้างบารมีของครูนะครับ
เออ
แล้วนี่ที่ที่ผมเห็นเห็นอยู่เนี่ย บูชาไปยังไงเป็นราคาบูชาแบบไหนบ้างครับ
ก็มีตั้งแต่ร้อยกว่าบาท ได้เงินส่วนนี้แหละเอามาสร้างพระ
แบบ แบบไหนร้อยกว่าบาทผมขอดูหน่อยอาจารย์
ราคาที่เป็นเถอะ
มีราคาด้วย
อืม
นะผมขอบูชาองค์หนึ่งก่อน
อ่ะ พี่ชาญจะขอบูชาและองค์หนึ่งด้วยความแรงศรัทธา
เยี่ยมเจ้า อืม
โอ้ผม
นะครับที่มาพี่ชาญมาเจอจากแรงศรัทธานะครับ
โยนาเนี่ย โยกุมารโยกุนแฟนโยตามหาเซโยโลซวง
ไม่รู้ว่าแบบไหนผมเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคุณพี่
อืม อ่ะอ่ะผมบูชาไปเลยร้อยหนึ่งแล้วแต่แล้วแต่อาจารย์จะให้แล้วกัน
เนาะ
<laughs> แล้วแต่อาจารย์จะให้
อ๋อมีอยู่ทั้งหมดร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบวันนี้
นี่หมดกระเป๋า
หมดแล้ว
<laughs> ออกมาออกมาจากบ้านนี่
หมดกระเป๋าแล้ว
ก็
หมดกระเป๋าแสดงว่า
เมียเมียไม่ให้มา พอดีไปเจอคุณพี่ก็อยากจะ มาเรียนรู้เนาะ
ครับ
มาเรียนรู้แล้วก็
นี่นี่
ผ่านมาแล้วก็ดูว่า ชื่นชอบเนาะกับคุณพี่คนนี้ที่ทำ
ชื่นชอบจริงครับเข้ามาแล้วได้พูดคุยกับท่านเนาะ
ชื่นชอบ เออมีความรู้สึกว่า
ได้พูดคุยรู้คือความรู้สึกชื่นชอบมาก
บางคนบอกว่าไปเจอแต่ผ้าเหลืองเนาะ
อ่า
เอ๊ะแต่ถ้าคนธรรมดามาทำแบบนี้อ่ะ
แต่นี่มาเจอพี่เกตคนธรรมดาธรรมดานะครับเป็นคนที่สร้างนะครับเป็นคนที่สร้าง
เออทำไมเขาทำได้ อาทุ นะครับนี่
โดยการสร้างแล้วก็
เปลี่ยน
อ่านี่ครับ
อืมนะครับ
นี่ก็มา
ตามหาลาบตัวพงบนสารพงกระเดาโลสวงกลอยกลอยก็เม็ดประคำหงสี
สา ธุสาธุครับ
อืม
อืม
ขอให้ลูกช้างมันหมามันร่ำรวย ถูก
นี่ก็
รวดได้
หวยแล้วจะมาหาหลวงพี่หาคุณพี่คนนี้อีก
อ่ะเดี๋ยวจะเข้าเข้าไปดูมีเยอะแยะมากนะครับ
จับมือใดก็ได้ เรามือ จับได้มือก็ได้เรินเรินมือ รวดอ่ะเดี๋ยวจับตัวนึงนึงนะ
เจน เจนไหนกี่ห้าโอย
เจี๊ยดาวเจี๊ยดาวรถเรือ
อาจารย์
เออ
อืม เดี๋ยวเรือช็อต
เออ
อืม เจ๊กี่ห้าโอยแบบ
นะ
นี่นี่
ผมจะพุงหงพรายพงนี้อืม
นี่นี่นี่อันเนี้ยเนี่ย
ผมจะพ่อเปือแม่เปือเฮาแม่ใหญ่พ่อใหญ่ผมจะ
แม่ใหญ่พ่อใหญ่เกี่ยวกับอะไรพระอาจารย์อะไรครับ
ผมได้เมตตา ปั่นเองเลยเนี่ยองค์บรมครูเนี่ยปูนารอดเนี่ยปูสมิงพราย
อ๋อนี่ปู่ ปู่นารอดปู่สมิงพราย
อืม ลัวสวง
หลวงปู่สวง
อืมลัวสวงพิมพ์สองแล้ว
อ๋อนี่พิมพ์สอง
อืม
โอ้นะครับเป็นรูปปั้นหลวงปู่สวง
เสียงนางกลองนี่ก็จางภาษาสีเนี่ยนี่เสียงนางกลอง
อันไหนครับ
นี่
อัน
มุกสวงนะ
องค์นี้นะ
อืมนี่เสียงนางกลองแต่
อ๋อองค์นี้เสียนนั่งกลอง
นางกลองเนาะ
อืม ปั้นเองหมดนะครับ
อืม
ฝีมือมาก
เอ๋ที่เราเจ้าที่เราคงเยี่ยนรูปสิเลย
มี ว่า
อืมยิ่งไอ้ทุบไอ้ตีนเธอยิ่งเธอเธอปุ๊บ
ครู ครูบาอาจารย์ลงประสิทธิ์ที่
อย่าถ้าเธอพ่อเกิดยิ่งเธอเธอเลยเกิด
ว่า
เรียงที่ปันที่ปันองค์นี้ครั้งแรกเลย
พี่ก็พี่พี่ก็ไม่ใช่เป็นช่างเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้ว
เอ๊ะไม่ใช่โดยตรงไอ้คนที่ปั้นมาที่เราเคยไปจ้างเขาปั้นพระตอนแรกอะ
อ่า
ยังตกใจทำได้ยังไง
คือเราไม่มีความรู้เลยใช่ไหม
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกันเลยแต่แต่นะปุ๊บถึงนั่นบอกยังศรัทธาเธอปุ๊บแต่ก่อนที่จะเป็นองค์เนี้ยจะมีองค์อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยข้างนอกกราวเลย
ห้าปีบอกเขาว่าห้าปี
โอ้ของขลังของเครื่องรางของขลังเยอะเลย มีกุมารด้วยนะครับ
เฮียนไม่ได้จุบลานปูกินนมเมียนยังที่เธอไข่ยังเธอไงแบบแต่ยังเธอตั้งกระแส
อืม
ยังสอนคนงมงาย
อืม
อันทานศีลภาวนาอย่าเลยรักอุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์
อืม
เออไปยืมที่เธอจ้ะอีอ่ะจุบหมดทุกอันมาสิบร้อยมันเมียน
อืม อันนี้ สักยันต์ลูกศิษย์มาหาบ่อยไหมครับ
อืมก็บอกได้เลยธรรมดาแต่ยิงยิงตึกาจะยิงไอ้ชุบไอ้เฮาสวยมันเป็นภาระ
อืม
อืม
ไม่
อันนี้นี่ลูกลูกเอาโอยคะแนน
ไม่ใช่ ตามพิทักษ์พิทักษ์หรือสูกีบานได้มั้ง
อ๋อยังสนใจ
แค่นี้
มาก็ไม่ได้เลย
เออจะโลมือหน่อยยังยังมีตรังปูยืง
อื
แต่ยิ่งโจลบ้างก็ถึงเราไปได้มีโจลอะไรไปได้เรารู้รู้นะ
ม
ปูแต่สู้นะบาโลนะเสียระบาดเกิดอุตส่าห์โลโซปัดปัดของคำเท่า เออลูกไปหาอย่างเคยจะบารมีอย่างที่เธอต้องเสียเสียระบาดไม่แจ้งเกิด
นานอาทิตย์เป็นตะกัวเลยนะ
นู่นนู่นนู่น มืออาทิตย์
อ่า
อ่า
หาสุก
ผาสุกีเพทิตผาสุกเนาะ
หาสุกหาสุก
ผาสุกอืม
เออนี่ก็มุย แกเจ้าตามิง พี่ดอมนี่มือนางเธอไปไหมเนี่ย
เองถือติดมา
มือเธอไป